สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอมอยู่ในห้องผู้โดยสารของรถ mg6 1.8 turbo เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะว่ารถคันนี้มันน่าใช้ยังไง รถสภาพเป็นยังไง เครื่อง turbo ทำไมถึงน่าใช้คนถึงนิยมกันกว่าเครื่องธรรมดานะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ mg6 1.8 turbo เกียร์ออโต้ปี 2018 นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์แค่ 20,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถคันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะคะ รถสีแดงภายในเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ กุญแจกดสตาร์ทด้วยค่ะ ไมล์ 90,000 กิโลนะคะ ดาวน์แค่ 20,000 บาทเอง ได้รถสภาพสวยๆไปใช้นะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งรถเป็นเครื่อง turbo เครื่องแรงขับดีขับมันมากๆเลยนะคะ คนนิยมใช้กันมากเลยนะคะ เครื่องตัวนี้ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ ได้รถสีแดงด้วย สภาพสวยๆไปใช้น่าใช้มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แอมเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กว้างนั่งสบาย เครื่อง turbo อีกต่างหากนะคะ เรื่องความแรงนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เครื่องเดิมเลยนะคะ คานหน้าเดิมนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนมองหารถสภาพสวยๆนะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันเครื่อง turbo นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ mg6 1.8 turbo เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่เรื่อยๆนะคะ แอมจะนำเสนอรถคุณภาพดีๆสภาพสวยๆให้ลูกค้าได้ชมกันเกือบทุกวันเลยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ปลอดภัยไม่เป็นโควิดนะคะ เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกค้าทุกคนนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ